รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย เลือกความคุ้มค่า เลือกมิสุชิต้า เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน
ชาวบ้านไม่รับรู้เลยครับ การพิสูจน์สิทธิ์ที่ทางราชการอ้าง ดังนั้นเนี่ยก็ ถ้าเห็นไม่ตรงกันอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาควรจะเข้ามาพิสูจน์สิทธิ์ ให้แล้วเสร็จก่อน
เราสร้างเขื่อนเหล่านี้เนี่ยเพื่ออะไร เพราะเราต้องการไฟฟ้าหรือไม่คำตอบก็คือไม่ใช่ ตอนนี้ไฟฟ้าเหลือ แล้วยังจะไปรับซื้อไฟฟ้าเพิ่ม จะลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าเพิ่มจากโครงการใหม่ๆเนี่ยเราเห็นว่ามันไม่ใช่เวลาที่สมควรเลย นี่ยังไม่นับผลกระทบสิ่งแวดล้อมผลกระทบด้านสังคมผลกระทบข้ามพรมแดนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับแม่น้ำโขง
ถ้าเราย้อนไปดูก่อนที่ว่าเขาจะเป็นในร่วมเขาโดนอะไรมามั่ง นี่แหละอยากจะให้ไปศึกษาเรื่องนี้ไปหาข้อมูลเรื่องนี้ว่าทำไมเขาถึงได้อยู่ที่นั่น เป็นเพราะอะไร เขาตั้งใจไปหรือเปล่าหรือว่าโดนอะไรนั่นนะอยากจะให้ไปเรียนรู้หรือว่าไปศึกษาเรื่องนี้
ประเด็นตรงนี้เนี่ยเรื่องของการวิสามัญเนี่ยมันไม่มีความปรารถนาใน เจ้าหน้าที่รัฐเลยนะครับ เราต้องการสันติสุขเราไม่ต้องการความรุนแรง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ตัวจริงสนามข่าวครับ เป็นประจำทุกวันอาทิตย์4 ทุ่มตรงนะครับ ค่ำคืนนี้อยู่กับผมสัตคุณตันทวีวิวัฒน์และคุณชนทิชารอดกันภัยครับ
ตอนนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะคะ หลายคนก็กำลังที่จะจับจองอยากไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือเนาะ
ใช่ครับ
ที่ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยคนก็เริ่มที่จะไปวันหยุดพักผ่อนแล้ว และพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งนะคะ ที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาคาราคาซังกันอยู่ ก็คือพื้นที่ม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่ ที่ตอนนี้นะคะก็มีเจ้าหน้าที่รัฐพยายามที่จะทวงคืนพื้นที่ในการสร้างรีสอร์ทในพื้นที่ค่ะ
ซึ่งเราพบปัญหานะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ย3ส่วนหลักๆด้วยกันนะครับนั่นก็คือการใช้ประโยชน์ของพื้นที่เกินกว่าที่ตกลงกันไว้ ประเด็นที่2ครับคือการใช้พื้นที่เกินขอบเขตที่กำหนดเอาไว้ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายครับก็คือการขายสิทธิ์เรื่องของที่ดินให้กับกลุ่มนายทุนนั่นเองนะครับแล้วลงสนามข่าวตรวจสอบเรื่องนี้พร้อมกันครับกับทีมข่าวศูนย์ข่าวภาคเหนือเนชั่นทีวีครับ
ผมก็ถามเจ้าหน้าที่ป่าไม้ว่า พื้นที่ผมนี่มันจะก้ำกึ่งอยู่ในระหว่างของอุทยานแล้วก็ป่าสงวนนะจะละว่าทำหมดเลยหรือว่าจะตัดของอุทยานออกไป ทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ว่าทำหมดเลยแหละ
ถ้าเห็นไม่ตรงกันอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาควรจะเข้ามาพิสูจน์สิทธิ์ ให้แล้วเสร็จก่อน หรือว่าทำความเข้าใจบอกว่าพิสูจน์สิทธิ์ยังไงแล้ว จัดการยังไงค่อยว่ากันต่อ
ตัวจริงสนามข่าวลงพื้นที่ม่อนแจ่มอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับและจุดที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้นะครับคือ1ใน5รีสอร์ทและโฮมสเตย์ที่เป็นเป้าหมายในการรื้อถอนของภาครัฐครับแต่ในขณะนี้ยังไม่ได้ข้อยุติครับเนื่องจากชาวบ้านในพื้นที่ต้องการให้เจ้าที่ภาครัฐชะลอการรื้อถอนออกไปก่อนจนกว่าจะมีการพิสูจน์สิทธิ์ในที่ดินครับ สำหรับม่อนดูดาวเป็น1ใน5รีสอร์ทที่เป็นเป้าหมายในการรื้อถอนของเจ้าหน้าที่บนพื้นที่ดอยม่อนแจ่มตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่หลังจากตรวจสอบและมีหลักฐานว่ากระทำความผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้เนื่องจากมีการใช้พื้นที่ผิดวัตถุประสงค์และมีการเปลี่ยนมือให้กับนายทุนหรือนอมินีเข้ามาประกอบกิจการแทนแต่ทางด้านเจ้าของม่อนดูดาวยืนยันกับทีมตัวจริงสนามข่าวว่าตนจะเป็นนายทุนหรือนอมินีไปได้อย่างไรในเมื่อเป็นที่ดินดั้งเดิมที่อยู่มาจากรุ่นสู่รุ่น
ตอนนี้ก็คือเจอปัญหาเรื่องเจ้าหน้าที่ป่าไม้ครับ คือ มันมีข่าวแล้วก็เพิ่นบอกว่าจะขึ้นมารื้อเห็นข่าว เขาให้เหตุผลว่าผม ให้เป็นนายทุนเป็นนอมินีบุกรุกพื้นที่ป่าเงี้ยแต่จริงๆผมที่นี่ผมไม่ได้เป็น นายทุนไม่ได้เป็นนอมินี ผมเป็นเจ้าของจริงๆโดยกำเนิดมาที่นี่ครับ พื้นที่นี้ผมสืบทอดมาจากปู่มาให้พ่อ แล้วพ่อผมก็รับช่วงมาจากพ่อเขา ผมเป็นคนดั้งเดิมจริงๆที่นี่เลยครับ ประมาณปี 2562 ที่เจ้าหน้าที่มาขึ้นมาสำรวจที่เราทำเป็นโฮมสเตย์นะ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ขึ้นมาสำรวจ เราสำรวจมาถึงตรงนี้แหละผมก็ถามเจ้าหน้าที่ป่าไม้ว่า พื้นที่ผมนี่มันจะก้ำกึ่งอยู่ในระหว่างของอุทยานแล้วก็ป่าสงวนนะ แล้วก็เรา จะระวัดทั้งหมดเลยหรือว่าจะตัดของอุทยานออกไป ทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ว่าทั้งหมดเลยแหละตอนหลังๆก็รู้มาว่าทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้บอกมาว่า พื้นที่ผมเป็นพื้นที่ง้อเป็นพื้นที่บุกรุกพื้นที่ใหม่
ตัวจริงสนามข่าวได้เข้าไปสำรวจพื้นที่โดยรอบและเข้าไปพูดคุยกับผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านแห่งนี้ชายวัย 81 ปีที่ใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ม่อนแจ่มตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันนี้ได้ให้ข้อมูลว่าชาวบ้านไม่ต้องการโฉนดที่ดินชาวบ้านอยากได้เพียงกรรมสิทธิ์ให้ได้ทำมาหากินเพียงเท่านั้น
นี่กับ ปู่ย่าตายายมานะครับ อายุ81ครับ เกิดพ.ศ. 2485ครับสมมาปลูก เฟงแล้วก็ ทำไร่ปลูกข้าวต่อมาก็ ในหลวง แล้วก็หม่อมเจ้าพิเศษเขามาเนาะเขามาส่งเสริมทานถนองหรือว่า มา ส่งเสริมให้ปลูกผักปลูกผลไม้ต่างๆเนี่ย เขาอย่าให้เขา ฮื้อที่เอาที่เขาทำจริงนะ เอาให้เขาทำจริงต่อไป แต่ ชนูนี่มาเอาละให้เขา ออกกรรมสิทธิ์ให้เขาทานไป ตอนเจ้าหน้าที่เขา มันหมมาลบกงเขา แล้วก็หมมา อย่างอีอันนะไหนๆเขาทำแล้วหรอเสียแล้วหรอ ต้นไม้เขาก็มาได้ขยายไปป่าเขาก็มาได้ขยายไปเป็นที่เก่าเนี่ยกรรมสิทธิ์เขาอยากทำอย่างก็แล้วแต่เขาเป็นบ้านอยู่ก็ เป็น โฮมสเตย์ก็ปลูกผักปลูกอะไรก็ เขาใครเอาอย่างนี้
ขณะที่มุมมองของคนรุ่นใหม่ อย่างสุรชัยเมธาอนันต์กุล เป็นหนึ่งในลูกหลานของชาวม่อนแจ่ม ที่เรียนจบคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์ มีมุมมองว่าชาวบ้านที่อยู่มาก่อนประกาศเขตป่าสงวน ก็ควรจะมีสิทธิ์ และใช้ประโยชน์ในพื้นที่ และมองว่าทางรัฐเป็นผู้ถือกฎหมายอยู่ การที่ชาวบ้านจะไปสู้ในเรื่องของกฎหมายเป็นเรื่องยาก จึงอยากให้ทางรัฐเข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินเป็นอันดับแรก
จริงๆผมมองว่า แค่พิสูจน์ตาม หลักกฎหมายก็ได้แล้วนะพี่อย่างเช่น พิสูจน์ว่า ตรงนี้เป็นที่ของใครสวนข้างเคียงเป็นยังไงแล้วคนนำรังวัดน่ะ ใครเจ้าของที่ไปนำรังวัดถึงจุดไหนมีการปักหลักเขตชัดเจน แล้วก็อาจจะมีการถามไถ่ถึงบรรพบุรุษว่าเป็นใครนะครับแล้วก็ สืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษเนี่ยของใครอะไรเงี้ยครับเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยราชการอ้างว่า เราเป็นคนนอกพื้นที่มาทำแต่ความเป็นจริงเนี่ยถ้าเขาสืบจริงๆนะครับ เราก็เป็นญาติๆกันเลยล่ะครับ ไม่ได้คนจากนอกพื้นที่เลย มติปี 42 เนี่ยครับก็คือ ชาวบ้านคือ ไม่ทราบเลยนะครับว่าการพิสูจน์สิทธิ์ของรัฐบาลเนี่ย ของทางภาครัฐเนี่ยเป็นยังไง ไม่เคยเห็นมาก่อนว่า หลังจากมติออกไปแล้วเนี่ย การพิสูจน์สิทธิ์มายังไง แล้วก็ใครเป็นเจ้าของครอบครองยังไงคือชาวบ้านเนี่ยไม่ได้รับรู้ด้วยเลย ดังนี้เนี่ยคือทางราชการเนี่ยหลายหลายครั้งนะครับเขาก็บอกว่าเขาได้พิสูจน์สิทธิ์ไปแล้ว ซึ่ง ชาวบ้านหรือว่าอย่างพวกเราเนี่ยก็ไม่รับรู้เลยว่าพิสูจน์สิทธิ์ยังไง ใครเป็นคนนำชี้ ส่วนข้างเคียงเป็นใคร คือชาวบ้านไม่รับรู้เลยครับ การพิสูจน์สิทธิ์ที่ทางราชการอ้าง ดังนั้นเนี่ยก็ ถ้าเห็นไม่ตรงกันอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาควรจะเข้ามาพิสูจน์สิทธิ์ ให้แล้วเสร็จก่อนหรือว่าทำความเข้าใจบอกว่าพิสูจน์สิทธิ์ยังไงแล้ว จัดการยังไงค่อยว่ากันต่อ
ทางผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่ นายอิสระสิริสายญาติให้ข้อมูลว่ามีการร้องเรียนว่ามีการสร้างสิ่งปลูกสร้างที่อยู่อาศัย หรือสถานบริการนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก จึงได้เข้าไปทำการตรวจสอบ ปรากฏว่าใน 122 ราย มี 36 ราย ที่มีการซื้อขายเปลี่ยนมือ การบุกรุกใหม่ การบุกรุกเพิ่มเติม มีการทำสถานบริการในลักษณะของนอมินีทำให้ต้องย้อนกลับไปในเรื่องของการเรียกร้องของพี่น้องเกษตรกรในตอนนั้น ก่อนมีมติครม.ตอนนั้นได้เรียกร้องในเรื่องของขอที่อาศัยทำกิน ดังนั้นทางราชการจึงผ่อนผันให้ได้ทำกินโดยไม่ดำเนินคดี ขณะเดียวกันในมุมมองของทางราชการได้มองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ประกอบไปด้วย 3 ประการ ได้แก่ การใช้ประโยชน์ที่ดินผิดไปจากที่ตกลงกันไว้ การขยายขอบเขตพื้นที่ใช้ประโยชน์ใหม่ เกินกว่าที่เคยตกลงไว้เดิม และการขายสิทธิ์ในการใช้ประโยชน์ให้กับนายทุน
นะครับมีพี่น้องประชาชนเข้ามาอยู่อาศัยทำกินจำนวน900กว่ารายที่ผมเรียนนะครับ ดังนั้น จะเห็นว่าพื้นที่ที่เป็นสีเหลืองเนี่ยคือพื้นที่อาศัยทำกินนะครับซึ่งจะไม่มีสภาพป่าเลยตอนนั้นจะมีสภาพป่าเต็มไปหมดตอนนั้นนะครับ ไม่มีร่องรอยการทำกินเลยนะครับ ดังนั้นเวลาเปลี่ยนไปก็มีการขยายพื้นที่ท่านเอาภาพปัจจุบันไปเทียบ ท่านเรามีข้อมูลตรงนี้อยู่ในย้อนอดีตนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนอันนี้เป็นสำคัญ นะครับนี่คือสีแดงคือพื้นที่ที่กันออกซึ่งผมได้นำเรียนผู้ตรวจการแผ่นดินไปแล้วว่ามีการดำเนินการตามขั้นตอนการประกาศเขตป่าอย่างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นพื้นที่ทำกินทั้งหมดไม่ได้เป็นที่เคยอยู่อาศัยมาก่อนไม่ได้นะครับนี่คือพื้นที่สงวนหวงห้ามนะครับ ดังนั้น เห็นว่านะครับอันนี้ เราจะเห็นว่าเนี่ยพื้นที่เราดำเนินคดีนะครับ เฉพาะลายเฉพาะแปลงที่ บุกรุกใหม่บุกรุกเพิ่มซื้อขายเปลี่ยนมือและสนะนอมินี เราไม่ได้ดำเนินการโดยเหวี่ยงแหนะครับมีการดำเนินการสอบสวนส่วนความนะครับเอาภาพถ่ายอากาศมาเปรียบเทียบอย่างชัดเจน ดังนั้นพี่น้องประชาชนที่ไม่อยู่ในคดีตรงนี้ท่านอย่าระแวงนะครับ เราคุ้มครองท่านไม่ใช่เราคุ้มครองครับมติกรม30 มิย41คุ้มครองท่าน นะครับให้ท่านทำกินโดย ปลอดภัยนะครับแล้วทางราชการโดยเฉพาะโครงการหลวงก็ส่งเสริมคุณภาพชีวิตท่านอยู่แล้วนะครับท่านไม่ต้องกังวลครับ
บริบทของความขัดแย้งในพื้นที่ม่อนแจ่มระหว่างภาครัฐและชาวบ้านเกิดขึ้นมาหลายครั้งครับ ทางออกของการแก้ไขปัญหาจึงไม่ได้ขึ้นอยู่ข้อบทกฎหมายเพียงอย่างเดียว แต่สิ่งที่ท้าทายก็คือม่อนแจ่มในวันนี้มีคำว่าผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง และมีกลิ่นอายของการเมืองเข้ามาในพื้นที่ เสียงบริสุทธิ์ของชาวบ้านกับความเป็นธรรมที่ภาครัฐต้องการจะหยิบยื่นให้ จึงเป็นสิ่งที่น่าจับตามองหลังจากนี้ครับ
และดูเหมือนว่าทางออกของปัญหานี้ที่ดีที่สุดเลยนะคะนั่นคือเรื่องของการพิสูจน์สิทธิ์ของชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
มาดูอีกหนึ่งปัญหาครับที่กระทบกับด้านสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งตอนนี้สปป.ลาวครับกำลังจะมีโครงการไฟฟ้าพลังงานน้ำซึ่งถือว่าเป็นโครงการของทางฝั่งเขานะครับ2โครงการใหญ่ด้วยกัน
ค่ะ
ก็คือเขื่อนปากแบงกับอีกหนึ่งโครงการครับเขื่อนสารคามนั่นเองครับ
ซึ่งทั้งสองโครงการนะคะก็มุ่งในการที่จะขายไฟฟ้าให้กับทางกฟผ.นั่นเองแต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่ค่ะโดยเฉพาะประชาชน 8 จังหวัดลุ่มแม่น้ำโขงก็มีความกังวลในเรื่องของปัญหาผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะปัญหาน้ำเทอะที่อาจจะเกิดขึ้นที่ผาไดอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายดิฉันได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะคะแล้วก็พบว่าไม่เพียงปัญหาผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมที่อาจจะเกิดขึ้นแต่อีกปัญหาหนึ่งค่ะคือประชาชนคนไทยอาจจะต้องซื้อไฟที่แพงขึ้นด้วยลงสนามข่าวเรื่องนี้พร้อมกันค่ะ
กระทบที่ว่ามันเมื่อก่อนเราเคยหาปลาเนาะเราได้วัดหลาย เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ละเพราะว่ามัน บ่ใจหน้าน้ำขึ้นมันก็ปล่อยมามันก็เลย <laughs> ขึ้นๆแห้งๆขึ้นๆแห้งๆเนี่ยมันบ่ใจหน้าของมันน่ะมันก็เลยผลกระทบหลายอย่าง
เราสร้างเขื่อนเหล่านี้เนี่ยเพื่ออะไร เพราะเราต้องการไฟฟ้าหรือไม่คำตอบก็คือไม่ใช่ ตอนนี้ไฟฟ้าเหลือ แล้วยังจะไปรับซื้อไฟฟ้าเพิ่ม จะลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าเพิ่มจากโครงการใหม่ๆเนี่ยเราเห็นว่ามันไม่ใช่เวลาที่สมควรเลย
ตัวจริงสนามข่าวเราลงพื้นที่มาที่ลุ่มแม่น้ำโขงซึ่งเป็นแนวเขตติดต่อระหว่างสปป.ลาวกับประเทศไทยหลังจากที่ชาวบ้านรวมถึงกลุ่มเครือข่ายประชาชน 8 จังหวัดลุ่มแม่น้ำโขงนะคะมีข้อกังวลค่ะในเรื่องของผลกระทบในการสร้างเขื่อนปากแบงในพื้นที่สปป.ลาวซึ่งนอกเหนือจากที่ประชาชนคนไทยที่อาจจะต้องเสียค่าไฟเพิ่มแล้วยังมีผลกระทบในเรื่องของวิถีชีวิตของคนที่นี่อีกด้วยค่ะ สมเด็จสิงห์ทองชาวประมงพื้นบ้านบ้านศพกกตำบลบ้านแซวอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายวัย 56 ปีคนนี้ ทำประมงหาปลาในมหานทีแห่งชีวิตหรือแม่น้ำโขงมากว่าครึ่งชีวิต เขาบอกว่าก่อนการสร้างเขื่อนไซยบุรีที่เป็นเขื่อนผลิตไฟฟ้าพลังงานน้ำสร้างกั้นแม่น้ำโขงตอนล่างในเขตสปป.ลาวเขาสามารถหาปลาได้ตลอดทั้งปีมีรายได้มากพอจะเลี้ยงคนทั้งครอบครัวได้ แต่เมื่อมีการสร้างเขื่อนขึ้นทำให้ปลาไม่มาวางไข่ตามฤดูกาลซ้ำร้ายหากสปป.ลาวสร้างเขื่อนปากแบงขึ้นอีกเขามองว่าระบบนิเวศในลุ่มแม่น้ำโขงจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
กระทบที่ว่ามันเมื่อก่อนเราเคยหาปลาเนาะเราได้วัดหลาย เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ละเพราะว่ามัน หลายสาเหตุสาเหตุหนึ่งก็ น้ำที่ว่าเขื่อนจีนเขาเพิ่นปล่อยมาเนาะ บ่ใจหน้าน้ำขึ้นมันก็ปล่อยมามันก็เลย <laughs> ขึ้นๆแห้งๆขึ้นๆแห้งๆเนี่ยมันบ่ใช่หน้าของมันน่ะมันก็เลยผลกระทบหลายอย่างปกตินี่ถ้าหน้า เดือนเมษาพฤษภานี่มันปลามันจะขึ้นมาเนาะมาวางไข่ เดี๋ยวนี้มันเลยหายไปจัดตักหายไปหลายอย่าง ตั้งแต่ปี51 52พุ่นเนาะเพราะว่า ปลาปุ้นมันก็บ่ขึ้นมาเนาะแล้วก็นี่ก็ เปิ่นมาสร้างตาเรือเนี่ย เพราะว่ามันเมื่อก่อนนี่มันเป็นโป่งต่ำเนาะเขาฮ้องโป่งเนาะ แล้วมันเป็นที่ต่ำเป็นป่า แขมป่าอ้อเนี่ยแล้วก็ปลามันมาวางไข่แค่นั้น ปลาข้าวปลาทุกอย่างอะวางปลาซอยปลาหยังนะเดี๋ยวนี้เปิ่นมาสร้างตาเรือมันก็เลย มันก็มีน้ำอยู่แต่ว่ามันเป็นไอ้ น้ำมันเนาะมันสาบน้ำมันอย่างเงี้ยมันบ่วางไข่อะ
การที่น้ำมันเทอะเนี่ย ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาให้กับเกาะดอนที่มีอยู่ในน้ำโขง
นอกเหนือจากระบบนิเวศของลุ่มแม่น้ำโขงจะไม่เหมือนเดิมแล้ว นักเคลื่อนไหวกลุ่มอนุรักษ์เชียงของยังบอกอีกว่า หากสร้างเขื่อนปากแบงในสปป.ลาวเพิ่มอีก บริเวณผาไดอำเภอเชียงของจะเกิดน้ำเทอะและยิ่งสร้างผลกระทบเป็นวงกว้าง
ถ้ามันมีการสร้างเขื่อนปากแบงเนี่ยห่างจากที่นี่97 กิโลเนี่ยบริเวณนี้มันเป็นบริเวณชายแดนเนาะ ชายแดนไทยลาว ถ้ามีการสร้างเขื่อน ปากแบงขึ้นเนี่ยสิ่งแรกที่มันจะผลกระทบก็คือเรื่องของระบบนิเวศที่จะเปลี่ยนไป เกาะแก่งหินผาเนี่ยทางตอนใต้ที่เหนือเขื่อนเนี่ยมันก็จะถูกท่วมหมด มันถูกแช่แข็งไว้ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ การที่น้ำมันยกระดับขึ้นเนี่ยจากการสร้างเขื่อนเนี่ย ปัญหาใหญ่ก็คือมันไม่ได้ยกระดับในแค่เขตของแผ่นดินลาว มันจะท่วมเข้ามา ถึงเขตระหว่างไทยกับลาวอีก นี่คือเรื่องใหญ่ที่เราเห็นก็คือแก่งผาใด แก่งผาใดก็คือพื้นที่ที่ชาวบ้านใช้ประโยชน์ 3-4 เดือนในฤดูแล้งเพราะแผ่นดินไทยมันติดกับไอ้ แก่ง ติดกับดอน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น4 เดือน 3-4 เดือนเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นที่ของชาวบ้านที่ใช้ประโยชน์พื้นที่ของหน่วยงานของท้องถิ่นเข้าไปใช้ประโยชน์กัน ซึ่งถ้ามันน้ำมันเทอะและยกระดับมาท่วมอย่างเงี้ยหรือมากกว่านี้ แก่งดอนพวกนี้ก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้แล้วนี่คือการเสียพื้นที่หรือเสียดินแดนใช่ไหม
ค่ะ
นี่คือประเด็นที่เราต้องทบทวนหรือต้องมาดูกันแล้วก็ศึกษาน้ำที่มันเทอะคือน้ำเมื่อมีการกั้นเนี่ยมีสันเขื่อนขึ้นมาน้ำก็ต้องยกระดับ ไอ้การยกระดับก็คือน้ำมันยกระดับคือเทอะก็คือถอยหลังขึ้นมา back up มา ใช่ไหมทางนู้น97 กิโลมันก็ยกระดับมาถึงที่นี่ ไอ้การยกระดับมาถึงที่นี่มันก็จะท่วมทางนี้ ท่วมไปด้วยเพราะมันท้ายน้ำอยู่ตรงนี้
นอกเหนือจากสิ่งแวดล้อมในพื้นที่จังหวัดเชียงรายจะเปลี่ยนแปลงไปเมื่อมีการสร้างเขื่อนปากแบง ผู้อำนวยการฝ่ายรณรงค์ประเทศไทยองค์การแม่น้ำนานาชาติยังบอกกับตัวจริงสนามข่าวว่า ยังจะกระทบต่อคนไทยทุกคนเพราะไทยเตรียมลงนามในสัญญาซื้อขายไฟฟ้าจากพลังงานน้ำเขื่อนปากแบงขณะที่ปริมาณไฟฟ้าสำรองของประเทศล้นระบบแล้ว
ตอนนี้นะคะประเทศไทยมีนโยบายที่จะขยายการรับซื้อไฟฟ้าจากประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะลาวเนี่ยจาก 9,000 เมกะวัตต์เป็น 1,500 เมกะวัตต์ซึ่งเป็นการขยายให้กับอีก 4 เขื่อนที่อยู่ในลาวนะคะโดยที่เขื่อนที่มีความคืบหน้ามากที่สุดตอนนี้คือโครงการเขื่อนปากแบง นอกจากนั้นก็จะมีโครงการเขื่อนหลวงพระบางทั้งหมดเนี้ย เราตั้งคำถามในฐานะประชาชนไทยผู้ใช้ไฟนะคะว่ากำลังการผลิตไฟฟ้าในระบบตอนนี้เนี่ยสูงถึง 49,000 เมกะวัตต์แล้วก็ ช่วงพีคหรือว่าการใช้ไฟฟ้าสูงสุดในเดือนสิงหาคมเนี่ยก็คืออยู่แค่ประมาณ 28,000 เมกะวัตต์ก็เท่ากับว่าปริมาณไฟฟ้าเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยไม่ได้ใช้ในขณะที่ผู้ใช้ไฟฟ้าไทยทุกคนเนี่ยจะต้องจ่าย ค่าความพร้อมจ่ายให้กับโรงไฟฟ้าทั้งหมดเนื่องจากสัญญาเป็นแบบ take or pay หรือว่าไม่ใช้ก็ต้องจ่ายนะคะแล้วก็สัญญาผูกพันนานถึง 29-35 ปีมันทำให้เราเกิดคำถามว่าจุดเริ่มต้นที่1เนี่ยเราสร้างเขื่อนเหล่านี้เนี่ยเพื่ออะไรเพราะเราต้องการไฟฟ้าหรือไม่คำตอบก็คือไม่ใช่ ตอนนี้ไฟฟ้าเหลือแล้วยังจะไปรับซื้อไฟฟ้าเพิ่มจะลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าเพิ่มจากโครงการใหม่ๆเนี่ยเราเห็นว่ามันไม่ใช่เวลาที่สมควรเลยนี่ยังไม่นับผลกระทบสิ่งแวดล้อมผลกระทบด้านสังคมผลกระทบข้ามพรมแดนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับแม่น้ำโขงซึ่งเป็นแม่น้ำนานาชาติที่สำคัญของภูมิภาคแล้วก็เป็นแม่น้ำสำคัญของโลกด้วยการประมงที่จะต้องสูญเสียการ เศรษฐกิจชุมชนเศรษฐกิจจังหวัดอย่างน้อย8จังหวัดริมแม่น้ำโขงที่จะต้องสูญเสียแล้วก็เงินในกระเป๋าของพวกเราทุกคนที่จ่ายค่าไฟทุกเดือนนี่เป็นสิ่งที่ต้องจ่าย
ผู้อำนวยการฝ่ายรณรงค์ประเทศไทยยังบอกอีกว่าแม้โครงการนี้จะเกิดขึ้นในพื้นที่สปป.ลาวแต่ผลกระทบเกิดขึ้นกับไทยโดยตรงดังนั้นการทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมจะต้องทำในไทยด้วยแต่โครงการสร้างเขื่อนต่างๆกลับไม่เคยมีการทำรายงานผลกระทบในไทยมาก่อน ตัวจริงสนามข่าวยังสอบถามเรื่องนี้กับประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจสภาผู้แทนราษฎรเนื่องจากกลุ่มเครือข่าย 8 จังหวัดลุ่มแม่น้ำโขงร้องเรียนไปยังคณะกรรมาธิการเพื่อขอชะลอโครงการนี้ ประธานคณะกรรมาธิการบอกกับเราว่าความคืบหน้าของโครงการอยู่ระหว่างการแก้ไขสัญญาตามข้อสังเกตของสำนักงานอัยการสูงสุด ที่ผ่านมาเคยเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาชี้แจงถึงรายละเอียดของโครงการ แต่หน่วยงานส่งเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติงานมาชี้แจง ซึ่งข้อมูลบางส่วนไม่สามารถให้รายละเอียดได้โดยเฉพาะร่างสัญญา
ตามปกติแล้วเนี่ยค่าเฉลี่ยของการ ซื้อขายไฟฟ้าจากพลังงานน้ำเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณบาท50 แต่ว่า สำหรับสัญญาใหม่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2.4 ถึง 2.9 บาทต่อหน่วย นะคะซึ่งก็ถือว่าเพิ่มขึ้น เกือบ2เท่าจากเดิมเนี่ยที่ตามแผนของ PDP เนี่ยวางไว้ประมาณ 9,000 เมกะวัตต์นะคะก็มีการเซ็น MOU เพิ่มขึ้นอีก 1,500 เมกะวัตต์เป็น 1,500 เมกะวัตต์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็เป็นอันนึงที่ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองเนี่ยก็ให้คำตอบที่ยังไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่เขาก็อ้างว่าที่ต้นทุนที่มันแพงขึ้นเนี่ยก็เพราะว่า ระยะเวลาเปลี่ยนแปลงไปค่าเงินเฟ้อค่าก่อสร้างมันสูงขึ้นก็เลยทำให้ ค่าไฟฟ้าก็ต้องแพงขึ้นตามทีนี้ก็เลยมาถึงว่าแล้วยังจำเป็นที่จะต้อง มีไฟฟ้าเพิ่มหรือไม่นะคะ อันนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายมากๆนะคะเพราะว่าหน่วยเจ้าหน้าที่ที่เป็นตัวแทนเข้ามาชี้แจงเนี่ยก็ไม่สามารถแสดงให้เราดูได้ว่าการที่เราจะทำสัญญาซื้อขายไฟเพิ่มเนี่ยมัน จะสอดคล้องกับความต้องการในอนาคตหรือเปล่าสิ่งที่เราอยากเห็นก็คือว่าในอนาคตเนี่ยนะคะในอีก 10-20 ปีหลังจากที่ไฟฟ้า โรงไฟฟ้าเนี่ยมันสร้างเสร็จแล้วเขื่อนสร้างเสร็จแล้วเนี่ยนะคะตอนณวันนั้นเนี่ยความต้องการไฟฟ้าที่มันเกินมันจะเป็นเท่าไหร่ที่เราต้องใช้สำรองเป็นเท่าไหร่
ไม่เพียงคณะกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจเท่านั้นที่ตรวจสอบโครงการนี้แต่ยังมีคณะกรรมาธิการการต่างประเทศที่ร่วมตรวจสอบด้วยซึ่งทั้งหมดล้วนแล้วแต่อยากให้กระทรวงพลังงานชะลอการลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าพลังงานน้ำเขื่อนปากแบงออกไปก่อนเพราะมองว่าคนไทยอาจได้ไม่คุ้มเสีย พลสิทธิ์โรจนสุพจน์ถ่ายภาพชนทิชารอดกันภัยตัวจริงสนามข่าวรายงาน
หลังจากนี้ต้องจับตานะครับว่าคณะกรรมาธิการที่จัดตั้งขึ้นมาเนี่ยจะมีอำนาจในเรื่องของการชะลอโครงการได้หรือไม่นะครับเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าโครงการที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ฝั่งของสปป.ลาว
ค่ะ
กฎหมายไทยเองเนี่ยจะมีอำนาจมากพอที่จะดำเนินการในส่วนนี้หรือเปล่านะครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามปัญหาไฟใต้ 18 ปีในพื้นที่กรือเซและตากใบแล้วกลับมาค่ะ
เป็นผู้ก่อความไม่สงบในสายตาของเจ้าหน้าที่นั้นคือเขาว่ายังไง
แต่ว่าดูลักษณะศพนี้ของวิชานี้ ดูมันผิดรูปอ่ะดูหน้า